ซึ่งจุดที่ผมมองว่าเด่นที่สุดเจ้าตัวปุ่มปรับ 2 ตัวนี้นี่เสียงเวลาปรับโลหะเลยนะคล้ายๆสเตนเลส feel จับเดียไม่ใช่พลาสติกนะจุดฟังเสียงนะ เสียงมันไม่กระแทกมันละมุนนะทุกคน มันมีความแบบนุ่มเข้ามาในขณะที่เรายังได้ texture เสียงแบบว่าเวลาเรากดแล้วมันอ่ะการกดก็ไม่ยากนะมันให้ความรู้สึกเป็นจังหวะเดียวด้วยนะ ถ้าเกิดเป็น brown switch อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ 2 จังหวะนึกออกไหมแบตให้มาถึง 7,500 มิลลิแอมปกติเราไม่ค่อยจะได้เห็นตัวแบตที่ใกล้ๆเฉียดหมื่นมิลลิแอมแบบนี้คืออย่างเยอะตรงหน้าจอตรงนี้มีบอกเวลาวันที่อะไรให้อัตโนมัติเพิ่มเสียงลดเสียงโดยการปรับปุ่มนี้นะเห็นไหมผมว่าอันนี้สวยเวลาเรากดมันถึงจะขึ้นดูเห็นไหมไป unbox คีย์บอร์ดตัวใหม่ซึ่งเป็นของ RK ตัวนี้จะเป็นรุ่น M87 88 ปุ่มเป็นตัวที่ advance ขึ้นมามากกว่าเดิมแบตโคตรเยอะ 7,500 มิลลิแอมจะเยอะไปไหนจะเปิดกี่เดือนครับเนี่ยเปิด มันขึ้นมา คู่มือแผ่นเบลเลอร์บอกหมดว่าปุ่มไหนใช้ทำอะไรนะที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือตัวคีย์บอร์ดงัดมันขึ้นมาน้ำหนักโคตรดีทุกคน 1,000 กรัมให้ตัวครอบใส่มาอย่างดึง ยังสวยอะครับ สีแดงเจ็บมากมันจะมีให้เลือกทั้งหมด2สีสีแดงเนี่ยจะเป็นชื่อว่า Famicom และมีสีฟ้าให้เลือกด้วยชื่อว่า Ocean Blue แล้วที่พลาดไม่ได้โอ้โหปุ่มสีทองก็อารามและดูพรีเมียมมีหน้าจอมาให้ด้วยตรงนี้บอกเวลาบอก status อะไรเงี้ยด้านหลังก็จะอยู่แบบนี้นี่เป็นป้ายเงินเลยนะครับตัวนี้ซึ่งเป็น two tripod ตั้งได้2ขั้น ขั้น1ขั้น2แล้วก็ขับเก็บดูปุ่มใกล้ๆนะซึ่งถ้าฟังเสียงเนี่ยเสียงมันจะออกแน่นๆนุ่มๆฟังนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมเลือกเป็นสวิตช์ที่มันแปลกมากหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้กันก็คือ Chartreuse จะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ลื่น smooth มันไม่ดังเหมือนพวก Blue Switch ความดังจะอยู่ระหว่าง Blue Switch กับ Brown Switch นึกออกไหมแบบเหมือนมี texture มากขึ้นละมุนอ่ะประมาณนี้ดีอ่ะทุกคนตัวนี้จะแบ่งเป็น5 layer ด้านในประกอบเป็นบอร์ดต่างๆที่ทำให้เสียงเนี่ยมันออกมา ลงตัวมากขึ้นจะมีให้เลือกทั้ง Brown Switch Blue Switch และ Beige อ่ะพิมพ์ง่ายด้วยทุกคน อุปกรณ์อื่นๆที่แถมมาในชุดก็จะมีตัวคีบเราสามารถ custom ได้หมดเลยสวิตช์เขาแถมมาถึง4ตัวเลยสำรองได้กรณีมีตัวไหนที่มันเสียหายแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็จะเป็นตัวสายที่เราจะทำเป็น USB A ก็ได้หรือจะถอดเป็น Type C แบบนี้ก็ได้คือมันดีมากอ่ะซึ่งจุดที่ผมมองว่าเด่นที่สุดเจ้าตัวปุ่มปรับ2ตัวนี้นี่เสียงเวลาปรับ เห็นไหม ละมุนมือทุกคนอันนี้ให้ feel แบบโลหะเลยนะคล้ายๆสเตนเลส feel จับเดียไม่ใช่พลาสติกนะจุดที่ผมมองว่าไคลแม็กเข้าไปอีกนั่นคือ5ปุ่มตรงนี้นะที่จะเป็นปุ่มลัดปิดเครื่องเปิดปิดเพลงเลื่อนเพลงไปหน้ากับหลังหรือหยุดเสียงจะเป็นแบบนี้ เอ้ยหนึบๆนะที่คีย์บอร์ดตัวอื่นให้ไม่ได้นั่นคือปุ่ม cal ปุ่มนี้นะครับนะเวลาเรากดเนี่ยมันจะเป็นเครื่องคิดเลขขึ้นมาโคตรเท่ทุกคนความหนาด้านข้างจะประมาณนี้ปึ๊บนี่เป็น 3 ระบบในการเชื่อมต่อนั่นก็คือบลูทูธเชื่อมแบบสายก็ได้ หรือจะเชื่อม wireless 2.4 จิกตัวนี้ก็ได้ ซึ่งเราดึงออกมาจากตัวรูตรงนี้เลยนะครับ เป็นแม่เหล็กด้วยอึ๊บฮีแบบนี้เลย ซึ่งพอร์ตจะให้มาเป็น Type C กับ USB A ส่วนแถบบนตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ RK แล้วโอ้โหสีทองตรงนี้มันตัดมาก โอ้มันสวยมันเท่มันอู้หูกดกันดีกว่า ฟังเสียงนะ ผมมองว่าเสียงมันไม่กระแทกมันละมุนนะทุกคน มันมีความแบบนุ่มเข้ามาในขณะที่เรายังได้ texture เสียงแบบว่าเวลาเรากดแล้วมันอ่ะการกดก็ไม่ยากนะฮะ คือมันไม่ต้องออกแรงกดเท่ากับพวก Blue Switch เลยแบบเนี้ย มันให้ความรู้สึกเป็นจังหวะเดียวด้วยนะ ถ้าเกิดเป็น Brown Switch อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ 2 จังหวะนี่ก่อนไหมแล้วแถมพวก F1 ถึง F12 นะครับยังมี menu bar ที่ทุกคนจะสามารถกดคีย์ลัดอะไรได้หมดเลย menu bar นะครับปึ๊บดูปึ๊บ แล้วอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าแบตให้มาถึง 7,500 มิลลิแอมในรุ่นก่อนๆยี่ห้ออื่นหรืออะไรแบบเนี้ยปกติเราไม่ค่อยจะได้เห็นตัวแบตที่ใกล้ๆเฉียดหมื่นมิลลิแอมแบบนี้คืออย่างเยอะแต่ผมจะไปดึง keycap ให้ดูนะครับ ปึ๊บนี่นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วเราก็คีบ นี่ขึ้นมาแล้วตัวสวิตช์ของเขาอย่างที่เราเห็นมันจะรองรับ 5 pin ด้วยไม่ว่าเพื่อนๆจะมีแบบ 3 pin หรือ 5 pin ก็จะสามารถใส่เข้าไปได้หมดเลย ใส่กลับเข้าไป Space Bar ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานจริงกันนะ จะ test โดยการใช้เป็นตัว USB Wireless แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องจะทำการเปิดสวิตช์ กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้นี่นะครับมีหน้าจอขึ้นแล้วป้านี่แล้วก็มีไฟด้วยอยู่หลังปุ่มตรงหน้าจอตรงนี้มีบอกเวลาวันที่อะไรให้อัตโนมัติเพิ่มเสียงลดเสียงโดยการปรับปุ่มนี้นะเห็นไหมสำหรับปุ่มถัดมาจะเป็นการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆแบบนี้นะ โคตรเท่ทุกคนดูนะเราจะปรับเป็นเชื่อมผ่านบลูทูธก็ได้ Wireless 2.4 อันนี้เราก็กดเข้าไปเห็นไหมก็เชื่อมเสร็จเรียบร้อยมันก็จะบอกว่าตอนนี้เราเป็น Mac หรือ Windows ของผมก็จะเป็นตัว Mac ให้เรากดเลือกที่ System กดเข้าไปเลือกเป็น Mac ปุ๊บแล้วก็มีบอกแบตเตอรี่อะไรพร้อมเลยขีดโอ้ยเหมือนมือถือเลยทุกคนตอนนี้ก็มี 70% นั่นเองเราก็ปรับแสงสว่างเพิ่มลดเดี๋ยวทุกคนดูนะนี่ลดสุดนี่เพิ่มสุดมันก็จะเข้มนะครับเพิ่มสุดลดสุดอ่ะผมก็เอาให้เข้มสุดแหละเราจะปรับ speed ก็ได้ให้ตัวไฟเนี่ยที่วิ่งนะมี speed ที่แตกต่างกันออกไปลองปรับตรง color ดูก็มี RGB จะมีเป็นแดงล้วนเขียวล้วนอ่ะเพื่อนๆจะเลือกแบบล้วนๆหรือขาวก็ได้นะครับในที่นี้ผมเอาเป็น RGB แล้วก็มีเอฟเฟกต์เราก็จะเอาเป็นเอฟเฟกต์โอ้18เอฟเฟกต์ก็เดี๋ยวลองเรียงกันไปดูเอฟเฟกต์ที่1เอฟเฟกต์ที่2เอฟเฟกต์ที่3 4 5นะโอ้โห6โอ้ยอันนี้สว่างมาก 7 พิมพ์แล้ว มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ บางอันเนี่ยมันต้องพิมพ์ถึงจะขึ้น 8 จะอยู่ประมาณนี้ 9 เฮ้ยนี่ก็สวยนะ อันนี้แบบเป็นคละสี 10อ๋ออันนี้แบบเป็นลายทางนะครับ 11 12 13 14เฮ้ยอันนี้เป็นทีละสี 15 อันนี้เป็นสีรุ้งนะครับ เริ่มเป็นสีรุ้งแล้ว16 17อ๋อ อันนี้เป็นสลับสีอ๋อสุดท้ายมันจะติดแค่ WASD นะครับ เดินหน้าถอยหลัง ออฟได้ด้วยนะครับ เฮ้ย อันนี้ ผมว่าอันนี้สวย เวลาเรากดมันถึงจะขึ้นดู เห็นไหมถ้าอันที่ลงตัวที่สุด ผมคิดว่าเป็น 17นะ เราก็เลือก ปึ๊บให้เสร็จบลูทูธเราสามารถเชื่อมได้ถึง 3 เครื่องมี BT 1 2 แต่ก็ 3 โคตรเท่ เราลองพิมพ์เล่นกันดูดีกว่ามา โอ้มันมือมาก ถ้ากดปุ่มแคลของ Mac มันไม่ขึ้นนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น Windows อ่ะน่าจะขึ้นแบบชัวร์ๆ 100% ซึ่งตัวนี้ก็เชื่อมได้หมดทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น Mac Windows Android ได้หมดเลยเพิ่มเสียงลดเสียง ได้ ถ้ากดลงไปจะเป็นการปิดเสียง แบบนี้ ปึ๊บ stop ได้ ผมต้องบอกก่อนนะครับ เหมือนถ้าเป็นของ Mac เราจะใช้เปิดแล้วก็ปิดคีย์บอร์ดก็จะดับสำหรับในโหมดอื่นๆ แต่ถ้าเสียบสายมันจะติดตลอดเวลานั่นเองไอ้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นแอปอื่นๆมันใช้ได้ไหมนะครับ แต่ถ้า YouTube หรือของตัวการดูคลิปเปิดคลิปใน Mac มันจะได้แค่เปิดหรือปิดตรงนี้นั่นเอง ถ้าเป็นในส่วนของ Windows ผมคิดว่าจุดนี้นะครับเราน่าจะได้หมด ถ้าเป็นในของ Windows เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะ custom ผ่านตัวโปรแกรมของ RK โดยตรงได้เลยโหลดลงมานะครับเพื่อ custom อื่นๆได้อีกนะ นี่นะครับเป็นโลโก้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดเครื่องใหม่นะดู ซึ่งเดี๋ยวผมลองเปิดในส่วนของตัวค้ำตัวนี้มันก็จะมีความสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งซึ่งโดยภาพรวมผมประทับใจมาก หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งผ่านตะกร้าที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกัน